สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปต่อจากคลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งก็คือเรื่องราวการเสียชีวิตของหนูน้อยวัย แปด ขวบที่นครโฮจิมินห์นะคะ ซึ่งโดนแม่เลี้ยงของเธอทำร้ายจนกระทั่งเสียชีวิต แล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าชาวเวียดนามแล้วก็สื่อต่างๆนะคะ ให้ความสนใจกับข่าวนี้มาก เรียกว่าการเสียชีวิตของหนูน้อยนะคะ ได้ทำให้สังคมเวียดนามเนี่ยตระหนักเกี่ยวกับการทำร้ายเด็กมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง สำหรับข้อความที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ วันนี้คลิปจะใช้คลิปจาก TikTok เก่งเหมยบน ดอท วี เอ็น นี่นะคะ ซึ่งก็เป็นสำนักข่าวใหญ่ของเวียดนาม สามบรรทัดที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ Bốn giờ địa ngục cuối đời của bé vê a và đòn thủ của quỷ นะคะ ตรงประโยคสีแดง Bốn giờ ก็คือ สี่ ชั่วโมง địa ngục นรก แล้วก็ cuối เนี่ยหมายถึงตอนปลายตอนท้าย đời ก็คือชีวิต Bốn giờ địa ngục cuối đời ก็คือ สี่ ชั่วโมงนรก ช่วงสุดท้ายของชีวิตนะคะ ของ của bé vê a ของหนูน้อย วี อาร์ นี่ก็เป็นคำย่อนะคะ เป็นคำย่อจากชื่อจริงของหนูน้อย เท่าที่ตัวเองเห็นก็คือ เอ่อสื่อเนี่ยจะหลีกเลี่ยงการเอ่ยชื่อจริงนะคะ ก็จะใช้ตัวย่อ Và đòn thủ ก็คือการล้างแค้น กัวกุ๋ย กุ๋ยตัวนี้ก็คือปีศาจซึ่งก็หมายถึงแม่เลี้ยงของเธอนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะดูเฉพาะตรง ประโยคที่ สำคัญนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพที่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็น Facebook ของ เอ่อ พ่อหนูน้อยหรือว่าของแม่เลี้ยงนะคะ ก็คือเนี่ยเราจะเห็นภาพนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกภาพหนึ่ง ก็คือถ้าคนภายนอกดูเนี่ย ก็จะแบบเห็นว่าเป็นเหมือนครอบครัวที่ สุขสันต์นะคะ แต่ ภายใต้ภาพนี้มันมีอะไรมากกว่านั้น สามบรรทัดนี้นะคะ Sẽ không có bất cứ ai dám bạo hành con cái bạn ไม่มีใครหน้าไหนจะกล้าทำร้ายลูกของคุณนะคะ bạo hành คำนี้เราเจอแล้วเนาะก็คือทำร้ายนะคะ Nếu bạn không ngấm ngầm đồng lõa và cho phép คำว่า đồng lõa ก็คือสมรู้ร่วมคิด แล้วก็ cho phép คืออนุญาต ก็คือไม่มีใครหน้าไหนจะกล้าทำร้ายลูกของคุณ ถ้าคุณไม่สมรู้ร่วมคิดแล้วก็อนุญาตให้เขาทำนะคะ ซึ่งประโยคนี้คือ มันเข้ากับกรณีของพ่อของหนูน้อยนะคะ ตอนนี้เอ่ยชื่อได้แล้วก็คือ เอ่อ แองถายนะคะพ่อเนี่ยชื่อถายแล้วก็ ผู้ต้องหาตอนนี้คือทั้งสองคนเป็นผู้ต้องหานะคะก็มี บ่าจางกับกับองค์ถายเนี่ยค่ะในสื่อเขาจะใช้ ใช้คำว่าองค์กับบ่าเท่าที่สังเกตนะคะ ก็คือตอนนี้พ่อของหนูน้อยก็ตกเป็นผู้ต้องหาสมรู้ร่วมคิดการทำร้ายลูกสาวของตัวเองนะคะก็คือไม่ไม่ได้ห้ามแฟนตัวเอง ก็คือว่าตอนนี้นะคะตำรวจเนี่ย ได้เจอคลิปสำคัญเดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่อยู่ตรงท้ายคลิปนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ก็คือพ่อเนี่ย ไม่มีการห้ามก็คือ คือการอยู่เฉยๆการนั่งดูคนอื่นทำร้ายลูกเนี่ยค่ะมันก็คือการสมรู้ร่วมคิด สมรู้ร่วมคิดหรือเรียกว่า อาจจะแบบเหมือนเป็นการทำร้ายลูกมากกว่าที่คนอื่นทำอีกนะคะคือ เห็นแต่ว่าไม่ทำอะไร ทุกคนดูภาพนี้นะคะอันนี้เป็นภาพที่ในสื่อเนี่ยจะเห็นเยอะมากคือครอบครัวนี้จะมีการแบบ ประดับต้นคริสต์มาสนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะก็ดูแบบน่ารักเนาะ แต่ว่ามีชาวเน็ตเนี่ยเขาสังเกตนะคะแล้วก็ภาพนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ตำรวจใช้ในการสอบสวนคดีนี้ก็คือบริเวณแขนต้นแขนของหนูน้อยแล้วก็จริงๆมีตรงขาด้วยนะคะ จะเห็นว่ามีรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ คือแบบมันเห็นชัดขนาดนั้นแล้วก็ต้องบอกอีกนิดนึงนะคะว่า เอ่อ ที่ตัวเองไปอ่านมาเนี่ยจะมีสื่อหนึ่งที่นำเสนอว่า นักจิตวิทยาท่านหนึ่งนะคะได้เรียกว่า ตรวจสภาพจิตของ ผู้ต้องหาหญิงท่านนี้นะคะก็คือนางเนี่ยมีความเกลียดชังแม่ของหนูน้อยเป็นอย่างมากนะคะก็เหมือนเกลียดแม่เกลียดเมียเก่านั่นเองแล้วก็มาลงกับลูกติดของแฟนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ แล้วก็ ในนี้เขาบอกว่า Mọi người lý giải rằng ở một khu lao động nghèo chỉ cần người trong nhà to tiếng với nhau ก็คือ ถ้าสมมุติว่าอยู่ในเขตที่แบบเรียกว่าอ่ะเป็นกลุ่มเรียกว่าเป็นพื้น จะเรียกว่ายังไงดี ที่พักอาศัยที่เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานนะคะ lao động ก็คือใช้แรงงานแล้วก็ nghèo เนี่ยยากจนเนี่ย ขอแค่แบบมีคนเสียงดังนะคะหรือว่า ก่อเตียงแจกกอนคอกหรือมีเสียงเด็กร้องเนี่ย คือเพื่อนบ้านนะคะที่ไงเหลับตึกห่างสอมก่อหมัด นะคะก็คือห่างสอมนี่คือเพื่อนบ้านก่อหมัดก็คือการแบบ การปรากฏตัวคือเพื่อนบ้านก็จะมาดูเลยนึกออกไหมคะเพราะว่า แบบเหมือน เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ชิดกัน พอมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ย ทุกคนก็จะมาดูว่าเออเป็นอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นข้อความของ ผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะคะ เขียนไว้ แต่ว่าก็คือเขาต้องการจะเปรียบเทียบว่าแต่หนูน้อยคนนี้ คือเขาก็ อาศัยอยู่ในคอนโดหรูนะคะ ต้องบอกว่าไซงอนเพิร์ลเนี่ยเป็นคอนโดหรู ซึ่งมี แบบเขาเรียกว่า เป็นคอนโดแบบ ราคาแบบแบบพันล้านดงนะคะ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีกำแพงถึงถึงสี่ชั้นด้วยกัน คือเรียกว่ากว่าจะเข้าไปในคอนโดได้เนี่ย มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ เลยกลายเป็นว่า เดาเดินเฮินนะคะ อันนี้คือเขาต้องการจะบอกว่า คือสิ่งที่น่าเจ็บปวดก็คือ เอ่อ เพื่อนความเงียบ sự im lặng đáng sợ của những người hàng xóm นะคะ ก็คือความเงียบของเพื่อนบ้านที่รู้เห็นเหตุการณ์นะคะ ซางจ่องตัวนี้หมายถึงหรูหรา và lịch sự ประโยคนี้คือแบบ อืม ก็ สองคำนี้คือเป็นคำขยายของเหนื่อยห่างสอมนะคะ ก็คือเพื่อนบ้านของ หนูน้อยเนี่ย คือเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างมีระดับ แล้วก็เรียกว่า สุภาพนะคะ เหมือนแบบไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านแบบนี้ค่ะ ก็เลยแบบ มีการแสดงความเห็นว่ามันเลยทำให้เรื่องราวเนี่ยมันมันมาถึงจุดนี้นะคะ คือเหมือนกับบอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ได้ให้ความ สนใจหรือว่า เอ่อจะแจ้งตำรวจหรือช่วยเหลือหนูน้อย ซึ่ง เอ่อประโยคที่ เล่ามา เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือเป็นความคิดเห็นของ ผู้ใช้ Facebook ท่านนี้นะคะ Dương Anh Vũ นะคะ ที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ แล้วก็ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีรายละเอียด อื่นๆที่ตำรวจได้พบเพิ่มเติมก็คือคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญเลยว่า แม่เลี้ยงคนนี้ทำร้ายหนูน้อยอย่างไร แล้ว จาก คลิปนี้เนี่ย จะต้องบอกว่า พ่อของหนูน้อยเนี่ย ได้ทำการลบทิ้งไปแล้วรอบหนึ่งแล้วตำรวจกู้คืนมาได้ ก็คือพ่อต้องการจะช่วยแฟนตัวเองเนี่ย ปกปิดความผิดนะคะ เพราะฉะนั้น ก็คือโดนไปด้วยกันเลยตอนนี้ถูกจับกุมทั้งคู่แล้ว ในคลิปเนี่ยแสดงให้เห็น สี่ ชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตหนูน้อยนะคะ ที่แบบทำให้ทุกคนตกใจแต่ว่า เอ่อ เท่าที่ดูเนี่ยคิดว่าคลิปนี้จะไม่ถูกออกมา คือจะต้องบอกว่า มัน มันเจ็บปวดเนาะ แล้วมันเป็นคงเป็นคลิปที่สะเทือนใจมากนะคะ ก็จะมีที่ตัวเองเห็นเนี่ย จะมีแค่คลิปที่หนูน้อยเหมือน เหมือนร้องไห้นั่งทำกันบ้านแค่นั้น แต่รายละเอียดในคลิปเนี่ยมีมากกว่านั้นนะคะ ก็คือเขาบอกว่า ในวันที่หนูน้อยเสียชีวิตรู้สึกจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานะคะ ก็คือตั้งแต่บ่าย บ่ายสองจนถึงหกโมงเย็นเนี่ย แม่เลี้ยงนะคะ ได้ใช้ไม้ นะคะ ไม้ขนาด สองจุดสอง เซนติเมตรเนี่ย ตีเข้าไปแบบ แบบเยอะมากเลย ตีไปตามร่างกายนะคะ มีทั้ง เอ่อ ตรงบริเวณก้นหลังหัว แล้วก็หน้าผาก เอ่อ พอมา เจอ คำสารภาพตรงนี้นะคะ ก็เคยเห็นคลิปหนึ่งที่รู้สึกว่าเด็กจะมีอาการสมองบวม ด้วยนะคะ ก็ ก็สอดคล้องกับ กับพฤติกรรมของ ของผู้ต้องหาเลย แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ ผู้ต้องหาก็ยังใช้เท้าเจินเนี่ยนะคะ ดาบแหม่ง ทุกคนเคยรู้จักคำว่าแซดาบเนาะ รถจักรยานนะคะ มันคือรถถีบ ดาบแปลว่าถีบ ผู้ต้องหาใช้เท้าเนี่ยถีบเข้าไปอย่างแรง ในบริเวณท้อง ก้น บริเวณอวัยวะเพศ หน้าอกของเด็กด้วยค่ะ คราวนี้ใช้เท้านะคะ ไม้เสร็จต่อด้วยเท้า แล้ว ยังไม่พอค่ะ นางยังใช้เชือกนะคะ มัดมือเท้า ของเด็กนะคะ จนกระทั่งแบบเด็กเรียกว่าแบบหมดแรงไปเลยค่ะ คือต้องบอกว่า รายละเอียดในในคลิปที่ ตำรวจเห็นเนี่ย ก็คือเป็นหลักฐานมัดตัวเลย และทำให้ตอนนี้นะคะ ทั้งสองคน ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาในคดีทำร้ายร่างกายเด็กแล้วนะคะ ตอนนี้ทั้งสองคน ถูกตั้งข้อหาคดีฆ่าคนตายค่ะ ก็ เรียกว่าสมควรกับความผิดที่ทั้งสองคนได้ทำนะคะ และก็จากคดีนี้นะคะ ตอนนี้ที่เวียดนามเนี่ยก็รณรงค์ให้ ประชาชนเนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตา ถ้าเกิดว่าเจอการ ทำร้ายร่างกายเด็กนะคะ การใช้กำลังเนี่ยให้โทรไปที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะคะ ซึ่งก็ เอ่อเรียกว่า คดีนี้ทำให้สังคมเวียดนามเนี่ย ตระหนักอย่างมากนะคะ เกี่ยวกับการปกป้องสิทธิของเด็กๆค่ะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอเป็นคลิปสั้นๆที่มาบอกเล่าความคืบหน้าของคดีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรน่าสนใจก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าสู่กันฟังในคลิปต่อไป ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook Talk About Vietnamese นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ